สวัสดีค่ะ ผลงานวันนี้นะคะก็คือชุดฝึกทักษะ Training Skill Package ในเรื่องของการใช้เมนูคำสั่งในระบบปฏิบัติการ Windows ในรายวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้นค่ะ สภาพปัญหาที่พบนะคะในการเรียนการสอนของหลักสูตรระยะสั้นของวิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่เนี่ยผู้ที่มาเรียนเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันมีทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิแล้วก็ อาชีพต่างๆความแตกต่างระหว่างบุคคลก็เลยมีมีมีมากๆนะฮะในรายวิชานี้ผู้เรียนจะไม่มีความรู้มาก่อนค่ะเมื่อเขามาเรียนเนี่ยเขาก็จำเป็นจะต้องใช้ความรู้หรือต้องมีทักษะทีนี้ผู้สอนพบปัญหาว่า ผู้เรียนขาดทักษะก็จำเป็นจะต้องมีทักษะในการเรียนเขาเมื่อเขามีทักษะตรงนี้เขาจะสามารถเรียนรู้และบรรลุวัตถุประสงค์ได้ทำให้เขาเกิด สามารถทำได้แล้วก็มีความสุขนะคะทีนี้จุดประสงค์ที่เราตั้งไว้ในการเรียนรู้ในรายวิชานี้ก็คือผู้เรียนเนี่ยจะต้องสามารถใช้โปรแกรมระบบปฏิบัติการ Windows ได้ในพื้นฐานนะคะแล้วก็สามารถเรียกใช้เมนูคำสั่งได้ ก็เลยคิดนวัตกรรมตัวนี้ชุดฝึกทักษะนี้ขึ้นมาโดย มีการออกแบบในรูปแบบของสื่อก็คือให้เป็นสื่อผสมมีภาพมีเสียงนะคะแล้วก็มีการเคลื่อนไหวสร้างสิ่งเร้าให้เขาเกิดการเรียนรู้ เขาสามารถนำไปฝึกได้ทั้งในเวลาเรียนและนอกห้องเรียนนะคะตามที่เขาต้องการ ขั้นตอนของการออกแบบสื่อตัวนี้นะคะเราก็จะวิเคราะห์เนื้อหาวิเคราะห์หลักสูตรก่อนว่าผู้เรียนต้องการเรียนรู้ อะไรเนื้อหาตัวไหนที่สำคัญที่สุดนะคะนำมาแก้ปัญหาให้กับผู้เรียนจากนั้นนำมาสร้างสื่อโดยใช้โปรแกรมต่างๆที่สามารถให้ผู้เรียนเนี่ยได้ใช้ง่ายๆนะคะแล้วไม่เป็นอุปสรรคในการเรียน ผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นในการเรียน ครั้งนี้นะคะในรายวิชานี้ผู้เรียนจะเรียนแบบรู้สึกมีความสุขรู้สึกไม่ท้อไม่ท้อแท้เมื่อมาเรียนในรายวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะคะเขาก็จะมีทักษะพื้นฐานเบื้องต้นในการใช้เทคโนโลยีนะคะไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียต่างๆสามารถเล่นสมาร์ทโฟนได้ มีความสุขในการเรียนและสามารถเชื่อมโยงไปในเครือข่ายต่างๆได้ตามที่เขาต้องการค่ะ สื่อตัวนี้ก็สามารถให้ผู้เรียนบรรลุวัตถุประสงค์ได้ขอบคุณนะคะ โอเคไหมฮะ